เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้กี่โมง จะเจ็ดโมงครึ่งแล้วอะ ยังไม่ทำอะไรเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าๆนี้ก็เลยจะพาทุกคนนะคะมามาดูห้องสาวที่กำลังจะเดินทางไปห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย วันนี้เราจะเดินทางไปที่ ยังไม่ตื่นเหรอ
ยังไม่ตื่น
อ้าวจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วไม่ทำอะไรเลยโอ้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่มจรนะคะห้องนอนเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้กี่โมง จะเจ็ดโมงครึ่งแล้วอะยังไม่ทำอะไรเลย
ว่าเดินเยอะเหนื่อยมาก
ก็ไม่ทักไปก็ไม่ตอบอะไรก็ไม่ตอบเนี่ยหมูของนี่ตื่นนานยัง
การตื่นเยอะดูไป
พักผ่อน
ไอ้แล้วก็เห็นออนอยู่
ปุ่นไหนว่าจะตื่น
โอ้โห ห้องเขาไปด้วยเก็บของเก็บผ้าเก็บของเสร็จแล้วเนี่ย
อีกแล้วนี่ ปิดคำขอนขอนของขอนยังก็ยังรับรับรับ
เพลียหนักใช่ไหม
โอ้ ใช่
อ้าว
สงสัยเพลียหนักนะ
เอายังไม่นอนไม่นอนเดี๋ยวไม่ตื่นกันเหรอ
เมื่อกี้ตัวเองมาไม่ใช่มาบุกห้องเขาเหรอ
อ่า
ไม่
ยิน
ยังไม่เปิดเหรอไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิด
ยินเนี่ย
อ๋อ
มาเคาะ
ยินเออ
ยินเออแต่ไม่
เออ
โอ้ยินเสียงมีโทรมา
เปิด
มันมันไอ้ยิน
โทรมาโทร
เอาไหนว่าเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
เลย
เดี๋ยวต้องกินข้าว
เออ เออเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ย
ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
อ้าวพวกเธอยังไม่เกี่ยวเขา
แต่หันก็สองคนมันกอดกันแล้วไข่ของคนลูกอะ
อาโลอันนี้ก็ทำไมไม่เรียกเขาลูกอ่ะ
เออไปนอนก่อนทำไมคิดว่าเป็นพี่คำเหรอเอ๊ะทำไมไปนั่งเตะคำเหรอไปนอนกอดเขาอ่ะเอ๊ะ
เยอะ
เออ
โอ้ใส่กันเป็นซักอ่ะ
เอ๊ะทำไมไปนอนกอดเขาอ่ะ
เออ
สารภาพมาดิ
ดูสภาพไหมดูสภาพไหม
อะไรใหม่ก็ไม่รู้เออ
คิดคิดว่าเป็น
เออ เลย
คิดว่าเป็นเป็นแฟนเป็นผัว
ไม่ใช่อะไรเมื่อคืนเนี่ยเรานั่งตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิปกันจนนอนดึกไงแล้วก็เลยไม่ทำอะไรเลยตื่นมาดูสภาพ หมดสภาพแล้วเหรอแค่สามวันเองนะเนี่ย
สภาพขาวเราปองสิมากเลยชมไปว่าเนี่ย
อันนี้ยังจิ๊บจิ๊บเองนะดูเออ
กว่า กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยนะไม่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ง่ายเลยนะ
ที่ตรงนี้กายนะจ๊ะ
เงินขึ้นไหมเงินขึ้นไหม
หนึ่งเป็นสามจุดห้าฮัลโหลเพิ่งตื่น
มอร์นิ่งค่ะน้องหยก
นี่ค่ะ
วันนี้หยกจะไปไหนคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปมาจะรอมหาลัยข้าง
อะไรนะ ฮัลโหล
มอจะรอมหาลัยเนาะ
ไปแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงครับ
พร้อมอะไรเพิ่งตื่นล้างหน้ายังไม่ได้ล้าง
ค่ะถ้าตัวเอง
ต่างๆข้าง
อ๋อของตัวเองนี่ไม่ไม่ได้เคยมารับที่นี่เนาะ
ยังไม่พร้อมเพิ่งตื่น
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนตรงนี้โดยตรงแต่เขาไปเรียนที่มอ
อ๋อ
มีคนอีกมาปลุกแล้ว
รามคำแหง
อ๋อ
เพิ่งตื่น
ปลุกตั้งแต่เมื่อตอนตื่นแล้วไม่มีใครตอบก็เห็นออนอยู่
มาปลุก
คุย
น้องน้องหยกมาปลุกพี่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 ตื่นค่ะนะเออเออไม่พี่พี่ตื่นค่ะ
เออน้องอยาก ตื่นเช้ามากเลย
เอาปุ๊บไปไปปลุกพี่เขาตื่นไป
ตื่นเช้ามากเลย
น้องอยากตื่นเช้ามากเลยตื่นเช้า
ตื่นได้แล้วอ่ะ น้องหยกพร้อมออกเดินทางแล้วค่ะนะ
เช้ามากเลย
เจ้าอ่ะ
นอนห้องหนึ่งสามคนนะคะแต่เรานอนนี่ก็นอนสามคนเหมือนกันเพราะมีเด็กเนาะเฮ้ทำไมน้องน้องหอมหนุ่มนอนกับใคร
มาสามคน
น่าจะว่าหอย
บัวหองนอนตรงไหน
มันตรงนี้
บัวหองนอนตรงนี้เหรอแล้วทำไม
นอนตรงนี้
เออทำไมบัวหองไม่นอนเตียงนี้แล้วก็เตียงให้พี่คำนอนตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบัวก็กลับไปจะเจ้าผัวแล้วกัน
เซลเซลเซลเลยค่ะ
โอ้เงียบแต่
ห้องเขาร้อนมากเลยอะ
ฟังนำออกแล้วอ่ะ
เรื่องของคาอยู่วะ
ฮะ
เรื่องของคาก็อยู่วะ
กัดดู
เออ
อาโลหอนอันนี้แต่เลอะเลยเขาดิเปิดแอร์ก็เปิดพามหอมเมียน
ร้อนมากเลย
ของข้าวเนี่ย
มอง
โอ
โอ้ โอ้เด็ก
หนูคิดว่ามาแน่
เอ้ยแต่งแต่งตัวสวยออกมาเลยอันนี้คือเรียบร้อยยัง
หนู หนู
ไม่ได้เอาชุดนอน
พร้อมไหม
ไม่ใช่
มาไง
อ๋อชุดนอน
อันนี้ใส่ใส่แบบนี้นอนเลย
ชุดนอนก็ไม่ไม่เอามา
ใช่อันนี้อันนี้เป็นชุดนอนอันนี้เป็นชุดนอน
ไม่เอามา
อันนี้ชุดนอนอ่ะเนาะไปได้ทุกที่
เออ ใช่
โอ้ยพี่แต่งตัวเสร็จแล้วอ่ะ
เขาจะกลับเขาจะไปกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะไปแล้วเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ดูได้ดูได้
ไปเล่
กำการมากว่ะ
เออ เดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวเมื่อเมื่อวานอีกอ่ะดูดิจะทำผมสวยๆไม่ได้ทำเลย
เจ๊หนูไม่ใส่ส้น ไม่ใส่ส้นไหนอะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น ขนาดแค่สองวันเองนะคิดอะไรไม่ออกแล้วนะ
เรามีแค่เสกจ้างแล้วเนี่ย
แต่แต่
สามวัน
ลืมหมดแล้วตอนนี้
แต่ขาปีคำเลยเป็นขาวเหรอ
คิดอะไรไม่ออกแล้วจะทำอะไร
ฟองวัด
หาพี่โหอ่ะเป็นนั้นบ้างเลย
โอ้
โอ้อ๋อ หล่นหมดแล้ว
เราเพิ่งตื่นนะคะสาวๆนี่นอนตื่นสายมากเลยนะเมื่อคืนไม่รู้ทำอะไร
เล่นมือถือ
<laughs> ตัดอะไรเล่นมือถือนั่นแหละ ตัดคลิปใช่ไหม
ใช่
ไอ้น้องอย่าคนตินก่อนเขาว่าตลกเต้กันเนี่ย
โอ้ตื่น
น้องหลับทั้งวันไงบางทีอ่ะ
เมื่อเมื่อวานก็หลับกว่าจะหลับนี่โอ้
เออเราเดินเดินเดินขาจน นั่นอ่ะจนจะจะหักกันขา
<laughs> ขาลากเลย
ขาล่าง
ยังตอนนี้ยังไม่ครึ่งเลยนะยังไม่ครึ่งทางเลยเนาะเพิ่งสามวันเองฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออ <laughs> ไหวไหมไหวไหม
เหนื่อยแล้ว เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยแล้วอันนี้แม่ลูกอ่อนอีกนะหอมทั้งหอบทั้งลูกทั้งอะไรไง
เออ โอ้พี่ใหม่สุดยอดเลยแหละ
<laughs>
โอ้ เห็นสภาพแต่ละคนอ่ะเห็นเห็นพี่นนท์แล้วก็พี่ใหม่เนี่ยเหนื่อยแทนเลยอ่ะไม่อยากมีแฟนเลยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ต้องมีแฟนเอาคิดว่าจะอยากจะมี
ใช่ เหนื่อย
<laughs> ไม่อยากจะมีแฟนแล้วอ้าว พี เอฟ ซี หมดหวังแล้วนะ <laughs>
บอกว่าเฮ้ยนี่เด็กต้นกล้วยอย่างเงี้ยคุณใครรู้
รถ
เอ้เรามาปลุกกับสาวๆแต่เช้าเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ตื่นสายนะคะก็เห็นออนอยู่ในกลุ่มอ่ะ
เขาปลุกเด็กตอนกลางคืนเลย
โอ้ข้างหลังนี้แล้ว ฮะ
ปลุก
เปิดคลิป
ลงไปทุกคน ไปใครเนี่ย
ไฟไฟเหรอเปิดทั้งคืนก็ขึ้นเหรอ
เออ เออ
อ๋อ โอ้ยข้างหลังนี่ธรรมชาติมากเลยเนาะ
เออเขาขายที่เลย
เออเอ้ยเรามานอนที่นี่คือที่ไหนอะพี่ยังไม่รู้เลยอะ
รังสิตหรือเปล่า
รังสิตเนาะ
อ่า
รังสิตข้างหลังไอ
วัดธรรมกาย
วัดธรรมกายเนาะ
อ่า
อาจจะเป็นห้องแถวหรือว่าเป็นห้องเช่าห้องเช่ารายวันรายเดือนอะไรแบบนี้เนาะ
อืมใช่ใช่
ไม่รู้ว่าห้องเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เนาะ
อ่า
น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เนาะ ใครไม่เอาไม้แปรงฟันมาจบเลย
ใช่ไม่มีเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีให้เพราะว่ามันไม่ใช่โรงแรมอะเนาะ
อืมแต่ห้องเช่ารายเดือน
เป็นห้องเช่าอะไรแบบเนี้ยเป็นรายเดือนนะเฮ้ยข้างหลังธรรมชาติมากเลย
เหมือนเหมือนว่าเราเลยใช่ไหมอืม
เหมือนบ้านเราเลยเนาะเวลาตื่นมาเห็นบ้านเราเลยเนี่ย
ใช่
อีกเขียนไว้
เฮ้ยยิงยิงสวนทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs> ฮะ
ก็ก็มี
<laughs> กด
ก็ก็
กด
เอาก็อ้ว
อะไรนะ
ก็อ้ว
เอาเอา พูดไม่ใช่อ่ะอ่ะแบบโอ้
ใช่
หมักโอ้ยอะ
โอ้โห
ส้มโอส้มโอเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ส้มโอจริงด้วยเนี่ยน่ะ
อืม
โอ้
เราตอนตอนนั้น
เอ้ยไม่ใจกาถ้าตัวมันแค่มาใจส้มโอเอ้
เธอโอหวานโอ
อ๋อ
อันนี้ก็หมายความอะไรอ่ะ
โหไปฮะแล้วอะไรหมอน
อืม
นั่นไงเขามาให้ไม่ใช่เหรอ
แต่เขาเคยเลยพอสมหวยว่าย้อนมา
ก็ซ้อมหวยอะอ๋อย้อนเขา
อืม
คุยแล้วอีก
มากอะ อ๋ออันนี้อันนี้นี่ไม่ไม่ได้ห่มผ้าใช่ไหมเนาะห่มอะไรอะผ้าเช็ดตัว
เฮ็ดตัว
<laughs> ผ้าเช็ดตัวนะ
นอนเป็นผ้าห่ม
ไม่เจ๊
หนึ่งคำไม่ได้ห่มผ้ามาด้วย
ถ้าถ้าคนคนมาทำงานกรุงเทพใหม่ๆอะเนาะก็นอนพื้นอย่าง
แถมเอ้ย แถมแยกนอนด้วยคงหนาวแย่เลยอะ
ไอ้นี่ของว่าดังเลย
กัดกันเนาะที่หันมันปอกกัดกันน่ะ
อืม ตอนตั้งแต่มันของของอันนี้
อ่าลูกสาวๆแต่งหน้ากันนะฮะ ตื่นสายสุดแล้วเนี่ย
สาร แต่มันกินเนแต่ว่าของอ่ะ
ได้ยินเนาะ
นิ่น
อ่า
หลับดีเกิน
รับดีนะกา
มีเสียงตอกตอกตอกเนี่ยเปิดปุระตัวไปเขาอะไรของคน
เหนื่อย เหนื่อยมากอ่ะ
เดินหน้าพี่ตาพี่ค้ำหมดเลยนอนดึกอะ
ใช่แล้วก็ตาก็คลอมอีกนะ
นอนดึกด้วยแล้วก็ตื่นเช้าด้วย
นอนนอนไม่เต็มอิ่มไง
อืม นอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ
ใช่
เอาหลอไปไปทุกวันค้าก็ถึงว่า
แล้วก็นอนนอนทั้งวันอ่ะ ขาเนี่ยเขาจะสมมติในขากันเนี่ย
ใช่ป่ะไม่เคยเดินเยอะไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นทั้งวัน ขาลากจริงเลยอ่ะ
<laughs>
ไปทุกวันทุกวันทุกวันไหนนะ
เดินขาลากแล้ว
เดี๋ยวจะได้ขี้หมอไปทุกวัน
ยอดเงินขึ้นหรือยัง
ไป
หัวของขึ้นไหมยอดเงิน ขึ้นนะน้องหองน่าจะขึ้นนะ
เราไม่ขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
เออยอดวิวสูงอะนะน่าจะได้อยู่
ไป
มันยังไม่อัปเดตหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ
หมื่นอัพหมื่นอัพใช่ไหม
ไป
หมื่นอัพอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เข้าไปดูอะ
เหมือนอัพก็มี เออ แต่ว่าถือว่าอายุเยอะกว่ามนุษย์สมัยนี้เนาะ
อืม ไม่ขึ้นเนาะ
ขึ้นหมูหมูว่าตัวโหหลุดตัวสิบสามเดือนว่า
<laughs> วันนี้เนาะ
ก็หมูว่าสามสิบห้าเป็นอย่างนี้ตัว
<laughs> เอ้ยน้ำหนุ่มมาเที่ยวกรุงเทพแล้วเหมือนขึ้นร้อยเหรียญเลย
ได้
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นฮะ
โอ้ ห้าสิบสาม
อ๋อวันนี้เหรอ
สามวันสิบวันนะกูไล่เด็กสองเดือนแล้วอ่ะยังไม่ไล่ตังค์อ่ะจะสามเดือนนี้อ่ะ
วันนี้น่าจะอดข้าว
ฮะ
อดข้าวอะวันนี้
ใช่ไปกินข้าววัดดีกว่า เจ๊ถ้าตังค์เราหมดเราไปนอน
กินข้าววัดดีกว่า ไปขอกินข้าววัดดีกว่าเนอะ
ถ้าตังค์เราหมดเราไปนอนวัดแล้วก็กินข้าววัดถ้าถึงเวลากลับให้กลับเอง
เออเนอะ
ใช่
เออดีแล้ว
เนาะเพราะว่าสถานที่ที่วัดก็กว้างอยู่อะ
ใช่ใช่
แล้วก็นอนเลงกันก็ได้ ถ้าอยากนอนจากเอก็ไปนอนในห้างบัวของอยากนอนที่ไหนก่อนเลือกไล่นะ
เอาตะโกนกันถึงว่าได้เรานั่นตัดเอง
เงิน งบหมดนะคะแถมโดนดอกอีกเนาะหมดไปอีกพันพันกว่าบาท
พันแปดใช่
พันแปดนะ เออยิ่งงบน้อยๆอยู่ด้วย
ถ้าอยากนอนกับเอก็ไปนอนที่ห้าง
เออ
น่าจะออกข่าวเลยสาวไทยคืน
เอ้ยคนนี้อีกแล้วแล้วเดี๋ยว
สาวไทย
หัว
นอนในห้างห้าวันแล้วกิน ต้องส่งกับประเทศอิตาเลีย
ต้องเจ็ดอ่ะช่องเจ็ดเนี่ย
คือตลกตลก ออกออกข่าวช่องเจ็ดเลยอะ
ว่าเทค่อย ปวดปวดเนี่ยอ้าวเขาจะไปเอาเครื่องเจียวขึ้น วันนั้นในห้างวันนี้อยากเราจะกินอะไรถ้านอนในห้างอ่ะ
กินอะไรไม่มีเงินเธอกินอะไรอ่ะนอกจากเอาเอาขันสักใบแล้วก็ไปนั่ง
จะเป็นนอนวัดอย่างเดียวอ่ะเนาะถ้านอนวัดนี่กินข้าววัดไล่อยู่
เออ เดี๋ยวใช่นอนในห้างไม่มีอะไรกินหรอกไม่มีตังค์ไม่เอ้ยไม่มีตังค์ก็ไม่ได้กินอะ
พี่เขาก็ไปกุมมาแบบให้กินอ่ะ
มันในวัดอ่ะ
นอนวัดพี่ก็มีถ้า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 นอนวัดเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาแบบไม่ทำโรงครัวอะไรใช่ไหมแต่พี่เข้าไปกุมให้มันเองเขาอะ
อืม ฮะ
แต่พี่เข้าไปกุมมันเองเขาเลย
อ๋อ ใช่
เหมือนไม่ซีกันด้วย
นะ
คิดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมถ้าตังค์หมดอ่ะ
ใช่ ก็ตังค์เหลือพันเดียวเนี่ย ต้องเอาต้องจ่ายต้องจ่ายต้องจ่าย
เรื่องอะไรวันก็ได้พอ
เอาหนุ่มพบตังค์มากี่หมื่น
วางมาคนละห้าพัน
คนละห้าพันเหลือพันเดียว แต่ไปกินอาหารดูๆเมื่อวานเนาะหมดไปเจ็ดร้อยกว่าบาท
ใช่ เสียแล้ว
พร้อมหนุ่มบอกนะคะว่าถ้าเกิดตังค์หมดแล้วก็ยืมพี่ใหม่ยืมยืมยืมแล้วก็ค่อยขาวเออขายแล้วข้าวข้าวเขียวอ่ะข้าวเขียวที่ยังไม่ไม่สุกใช่ไหม
ข้าวเขียวมา ใช่ข้าวเขียวที่อยู่ในนาอยู่ขายของแม่แล้วก็มาขายให้
พี่ก็ไม่ได้พบมาเยอะนะ
เจ๊ยิ้มก่อนเนี่ยกดออกมากดออกมาให้เซ็งว่านั่นน่ะ
<laughs> ไอซิว่า
อร่อยมากเลยอะเรามากี่วันเองอะ
เนาะ
สี่วัน
อะไร
เฮ้ย
ไปนี่
ของอะไรก็น่า
หมดเลยเหรอสามสี่พันอ่ะ
ของ
สี่วันไปนี่
เออ ของอะไรก็น่ากินหมดเลยอะ
พี่ พี่เงินเงินในเป๋าอะมีสองพันหมดเกลี้ยงเลยพี่ก็
เออ ก็พี่เคยก็จะจ่ายตีเราตัวอย่างจ่ายจ่ายป้องกันเนี่ยพี่เคยก็เซ็งจื้อ
นะ เออ เจอ
เออ
ค่ารถอีกอะค่านั่นอีกอะหมดสี่ห้าพันอะ
อ่ามัน มันที่เซ็งกาเลือดกาเขาห้องที่หลัง
เออ
ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายกรุงเทพเราคิดว่ามันไม่ค่อยแพง
ค่าเดินทาง
แต่ว่า
เนาะ
เออ
ก็แพงเหมือนกันนะ
ก็ค่าเดินทางอีกอะ
มันวันนี้แต่ว่าเรื่องกินนี่มันบ่เซ็งอยู่อ่ะนะที่เซ็งในเป็น
ค่า
ไม่
กาเลือดกาซ้ำอยู่อ่ะ
เออค่ารถค่าอะไรเนาะ
ค่าค่าคนเร็วนี่พอนั้นอยู่เนาะแต่แล้วเราจ่ายสอง
ก็หมดเลย
ใช
เท่าสองเท่าไง
่ ค่ารถอีกอะอะไรเนี่ยเราจ่ายไปเราไม่ไม่รู้ตัวเลย
ใช่
เออ อ่าขนาดอะไรอะฮะ
แก้มเนี่ยเจ๊แก้มเนี่ยไปเมืองสองร้อยไปมาเป็นสองร้อยไปสี่ร้อยอันเนี่ย
เออใช่
เข้าเซเว่นอีกอ่ะ
เขาเซเว่นอีกอ่ะนี่เพเพนเพื่อนลูกเนี้ยแพงมากเลยนะแพงกว่าต่างจังหวัดเยอะเลยอ่ะพี่ไปซื้อเซเว่นอ่ะเซเว่นนี้อะไรอ่ะหกตัวเนี้ยเกือบเท่าไหร่อ่ะ
เออ เออ
เก้าสิบกว่าอันนี้ไปซื้อแพ็คหนึ่งอ่ะเก้าสิบ
เออ
ซื้อแพ็คหนึ่งอ่ะที่โน่นหกสิบห้าเองนะที่ไม่สายอ่ะ
อืม
เอ้ยทำไมแพงกว่าเนาะ
หรือว่าของดีกว่าหรือเปล่า
หรือว่าไม่มันเหมือนกันเลย คิดว่าน่าจะแบบเป็นเมืองหลวงหรือเปล่า
เออน่าจะใช่หรือเปล่าเนาะ
ก็เลยขายแพงเนาะ
หรือว่า <clears throat> เจ๊เรากินข้าววันละสามมื้ออีกเราไปกินของกินอร่อยก็กินอีก
<laughs> ไม่หมดได้ไงของก็ห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนาะ
ใช่ไปเยาวราชยิ่งแพงอ่ะ
เออ ห้าสิบขึ้นไปอะอย่างต่ำอะเนาะ
ใช่
ห้าสิบขึ้นไปเลยสามสี่สิบไม่มีเลยอะ
ก็เออรู้รู้แล้วเราไปซื้อมาม่ามาตุนไว้ดีกว่าเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อมาม่าตุนไว้ดีกว่าไม่มีอะไรก็กินมาม่าเลย
เออตุนไว้ดีกว่า ใช่ถ้าเวลาไปไหนก็ถ้าเราไม่เราไม่กินอะเราก็ ขอน้ำร้อนที่โรงแรมเออเขามีให้เนาะ
เออตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปทานข้าวกันแล้วนะคะโหนี่เลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะนัดกันเจ็ดโมงครึ่งเลยเลยเวลาอีกแล้ว เนี่ยสาวๆนี่ตื่นสาย
ตอนนี้แปดโมงกว่าที่
แต่
เออแปดโมงกว่าอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไหนกันเร็ว
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไปกินข้าวที่ปั๊ม
ปั๊ม
ค่ะอาหารจานเดียวสะดวกสบาย
ปั๊มเป็นเป็นมีขายเนาะเซเว่นนะ
ประหยัดเงินด้วย มี ก็เมื่อวานนะที่เราเข้าเซเว่นนะนะที่พี่พี่วิทย์
อ๋อ พาเราไปแล้วนะ
พาเราไปนะอืม
อ๋อ จะไปจอดที่เดิมใช่ไหม
นั่นแหละ ใช่ใช่โหนี่ทางวัดนะยาวมากเลยเนาะ
มีเสื้อผ้าหายไหมเนี่ยเอ๊ะ
ก็จะมีอยู่มั้ง
จะซื้อเสื้อผ้าเหรอเมื่อเมื่อวานไปไปตลาดห้วยขวางแล้วนะ
ไปตลาด อ่ะ
เออ
ไม่ขวาง
พี่ก็
ไม่ขวาง
ไปห้องจะเข้าหมด
ไม่ขวางที่ไหน
ลอง
ไปของออกมาเอามาเหมือนในตลาดขายทุกคน
เอาก็
เออเสื้อผ้า
น้ำดำดำ
หนีไปแล้วไง
น้ำหน้าเออไม่ได้หนีเรียก
หนีไปแล้วไง
ไม่ได้หนีเรียกแล้วแต่ว่าเดิน
แล้ว
ไม่ได้ยินไง
เข้าไปข้างในอีกอ่ะ
ไม่ได้ยินนะ เดินยิงเด็กยิงเข้าไปข้างในอีก
เข้า ใช่อยู่นี่แหละเดี๋ยวค่อยมารับ
เออ
หายเลยหายเลยเอาไปทางไหนไม่รู้เรื่อง
ก็เลยบอกว่า โยกก็กลัวโยกงอแงด้วยไงเพราะว่าง่วงนอนอะไรเนี่ยก็เอ้ยเอ้ยไปเลยดีกว่าเดี๋ยวก็มารับมาตรงนี้ หนี หนีโมของไปที่
เฮ้ยถ้าถ้าว่าของหายเราไปแจ้ง
เชียงขวาง
ตำรวจอะไร
ใช่
ไหน
ตลกมากเลยแต่ละคน
ไปถึงแค่ตรงนั้นค่ะ
ถึงไปถึงห้วยขวางแล้ววะ
ไปถึงที่หน้าพระพิฆเนศอะไม่ได้เดินเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ได้เดินไม่ได้ไปถึงที่ไหนเลย
เอาลูกค้าสุขค้าตรงนั้นเลย
คิดว่าคิดว่าน้องหมูหองจะแบบมาตามเราได้อะไรนี่ไงบอกอะ
จับอะไร
จับ
แบบนี้
จะเปิดลงเหรอ
ไม่ใช่เปิดจับนี่ไว้
จับทำไมอ่ะ ลงอยู่เนี่ย
ถ้าเวลาลงจะง่าย
อ่า
ลงไปลงไปเห็นตา
ยังยังไม่ถึงที่เลยจะไปจับทำไม
เฮ้ยเป็นรับไปทำอะไรเนาะ
งงเรางงเลยก็
แกงแกงแกงเอาหองน้ำมันนะคะ
เนี่ย
โอ้ปั๊มน้ำมันนี้คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ
เออตลาดรถก็พุทธ เนี่ยมีร้านข้าวแกงก็มีนะ
มีอเมซอน ม
ตั้งแต่แล้วเนี่ยขายแกงห้าดาวแล้วก็ร้านหัวมุมหัวอะไรเนี่ยมี
ีอาหารต่างๆนะคะ อืม
จะมาไปจอด
มีทุกอย่างให้กิน ถ้าเกิดมาปั๊มไม่ปั๊ม
จอดตรงนี้ก็ได้มั้ง
ไม่มีร้านยาอีกอ่ะเจ๊
เออยันยาก็
ร้านยาก็มี
โอ้ดูครบ
มี
ไอ้เนี่ยร้านขาหมูร้านนี้อร่อย
ครบเลยอ่ะ เอ๊ะเลยร้านละ
ไปกินโชว์ก็ได้
โอ้ยมีข้าวผัดด้วยอ่ะข้าวผัดกุ้ง
ทุกอย่างเลย
ข้าวผัดปู
เอาก็คืออะไร
โอ้ยของกินน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมเขาจะทำเป็นกล่องกล่องเลย
น่ากินมาก ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเจ๊เป็นอะไร
ของกินเยอะมาก
อันนี้อีกอันนี้อีก เฮ้ยแม่คำ
เอ้ยข้าวมันจอกเมื่อวานไปไหนอ่ะกินได้ยังอ่ะ
เจ๊แม่คำ
อุ้ยอยากกินพอดีเลย แมงคำ โอ้ ไม่
สุดเลย
แมงคำเนาะ ใช่แม่กล่อง
น้องนนท์
น้องนนท์น่ะเออ
น้องนนท์
กินเลยชิมดูเคยเคยชิมไหม
ไม่ไปชิม
ข้างในเป็นอะไรถั่วหรือเปล่า
อันนี้น่าจะ
อ๋อ น่ากินมากเลยอ่ะ กินเลยกินเลยโคตรกินเลยเขาเขาล้ำไม่กอดอะไรนะ
เยอไพศูนย์กระดูกอ่อน
อ๋อเยอะใช่คือ
ใช่ไหม
เยื่อไผ่
เออเยอะเออ
<laughs>
<laughs> เยอไผ่ตุ๋นกระดูกอ่อน
เออถูกอยู่
อ่าข้างล่างข้างล่างเลย
นะ
การสั่งอาหารกรุณากรุณานั่งโต๊ะเขียน วินไล่เลยค่ะ
อ่านั่นตรงข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างว่ะ
มะระตุ๋นกระดูกอ่อน
อ่าใช่
อ๋อ
ลูกชิ้นหมูหมูร่น
อ่าล้วน
อ๋อหมู
ร่นเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
ล้วน
ไม่โทร
ร่น
ไม่โทร
ล้วน
หล่น
ไม่โทร
ล้วน
ล่น
<laughs>
ลูกชิ้นหมูหล่น
ล้วน
ไม่โทร
หล่น
ไม่โทร
อะ
ไม่โทร
ล้วน
ล้นนะ
ลูกชิ้นหมูล้วน เรามากินข้าวขาหมูนะคะไม่ได้กินมานานมากนะคะ เป็นหลวงพี่อืม เป็นหลวงพี่แนะนำนะคะว่าร้านขาหมูร้านนี้อร่อย อร่อยจริงๆเลย ปั๊มน้ำมันนะคะมีแบบโห ใหญ่มากแล้วก็มีของขายของกิน เกือบทุกอย่างเลยนะคะแมคโดนัลล์ก็มีขายนะคะดู
นี่อันนี้ยังไม่เคยกินเลยเอออันนี้ยังไม่เคยกิน
แล้วก็ อะไรอะ ร้านอะไรก็มีขายนะเนี่ยร้านมีเซเว่นมีอะไรนะคะ
นี่อันนี้ไม่อร่อยอันนี้ยังไม่เคย
ร้านขายร้านขายของเยอะมากเลยนะคะ
อืม อืม
เหมือนปั๊มไม่เหมือนปั๊มน้ำมันที่เราเนาะที่เรานี้มี
เดี๋ยวหนู
เอ่อเริ่มมีนะคะแต่ว่าของขายอะไรเนี่ยยังไม่ครบนะคะ
ค่ะ
ค่ะกล้วยกล้วยทอดค่ะอุ้ยร้อนๆเลย
หนึ่ง
ตอนในแมปก็เจอ
อร่อยเดี๋ยวให้หยกก่อนเดี๋ยวให้หยก
ถ้าตรงนี้ให้ให้ให้ได้
ให้อยู่นิดนึง
ผมให้แป๊บนึงเดี๋ยวให้
<laughs> ที่ประเทศไทยมีของกินอร่อยอร่อย
อันนี้กล้วยตาก กล้วยตากทอด
ฮะ กล้วยตากคืออะไรเจ๊
กล้วยตากแดดแล้วก็ทอด
อ๋อกล้วยตากแดด
ได้ไหมร้อนอ่ะร้อนอ่ะลูกได้
น้องหยกก็อยากกินอุ้ย
กินไม่ได้อ่ะจับไม่ได้อ่ะ
นานน้องอุ้ยตุยขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
กินทุกอย่าง
งอแง
<laughs>
งอแงเพราะว่ากำลังนอนนอนหลับดีๆแล้วตื่นเนี่ยมันก็งอแงอยู่แล้ว
อยากกิน อยาก
ใช่ใช่อ่ะ
เนี่ยเสียงดังเกินเนี่ย
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยไหมน้องหยก โอ้กินอีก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 
ทอดกรอบมากเลยอร่อย กล้วยทอดอัมพวานะเนี่ย
ไข่ชิ้นละเท่าไหร่เจ๊
นี่สามสิบบาทกล่องนึง
กล่องสามสิบบาทอ๋อ
สามสิบบาท
สามสิบบาท เอาอีกเอาอีก
เพราะแม่มันมีจุดทอด
น้องหยกชอบชอบกินกล้วยทอด
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาให้เอาให้เอาให้แป๊บนึง
ทานคู่ก็ดีนะ ก็เป็น
ร้อนนะร้อนนะ
ไป
ร้อนนะร้อนอุ้ยอุ้ยนะ มันให้กินไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> กินเป็นทุกอย่างเลยอะแต่ว่าน้องไม่มีพันก็ไม่ใช่ว่ากลืนลงไปทั้งหมดนะแต่ค่อยๆนิดนึงนิดนึงอะใช่
อืมเคี้ยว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 อ่ะ น่ากินไม่ได้เลยอ่ะเออ มันง่ายเลย พอกินอะไรก็อยากกิน
เราใส่แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs>
<laughs>
มันตายแล้ว
เออ เออใช่ไหมอืม
น้องมาประเทศไทยไม่งองแงอะไรเลยงองแงเรื่องกินอะถ้าไม่ได้กินนี่ไม่ได้
ใช่ เอาในเรื่องกินแล้วก็เรื่อง เรื่องอยากเล่น
<laughs> ใช่
ไม่ให้ของเล่นก็ไม่ได้ อืม เห็นไหมโอเคบ๊ายบายก่อนเลยเนาะอืมคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะตอนเช้าๆนี้เนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่มสรนะคะว่าที่นั่นมีอะไรน้องหอมหนูเคยไปไหม
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปนะคะว่ามีอะไรที่นั่นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไม่พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายน้องหยกบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออเออยิ้มใส่กล้องเฉยจะพูดอะไรไม่พูดเลย
คือเรานั่งเฟอร์นิเจอร์ทุกวันเลยเนาะมาที่เนี่ยแก๊ปนี่มีแต่เฟอร์นิเจอร์
อะไรอะไรนะเฟอร์นิเจอร์เหรอ
เฟอร์นิเจอร์
อ๋อเฟอร์นิเจอร์นี่คือเครื่องตกแต่งบ้านแล้วนะ
เวลาเจ้า
ฟอร์จูเนอร์
เอาเฟอร์นิเจอร์
ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ เรียกรถก็ไม่ถูกแล้ว
ใช่เนี่ยเราต้องจำอย่างนี้ด้วยเพราะว่ารถหรูมาก
หรือว่า
คนเราเยอะนะเราก็ต้องเอาแบบ
รถอะไรนะรถอะไรนะ
เอ้ยดีนะเขา
ออกที่นั่ง
ลืมแล้ว
พอนิเออพอนิเอออะไรนะคืออะไร
เฟอร์นิเจอร์เออไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรนะ
ฟอร์จูเนอร์
เอาฟอร์ทินเนอร์
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์ทินเนอร์
ฟอร์จูเนอร์
คือสีสีล้อขับเลย
สี่ล้อ
อืม